สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในเทปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงวิเคราะห์ดวงดาวสำหรับท่านที่ชอบเรื่องโชคลาภต่างๆนะครับใครที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วชอบเรื่องโชคลาภก็อย่าลืมติดตาม3รายการเลยนะ นี่คือวิเคราะห์ดวงดาวนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ดาวที่ส่งกำลังในวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะครับพร้อมกับสรุปเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยว่าแต่ละลัคนานั้นจะมีเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่มีโอกาสถูกเท่าไหร่พร้อมกับแนวทางของตัวเลขเอาไว้ให้แต่ละลัคนาเลยแล้วพอดูจบแล้วนะครับต้องไปดูรายการที่2ก็คือดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันนะครับเราจะนำเลขสรุปจากรายการนี้นะครับไปจับเป็นชุดตัวเลขให้นะจัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะครับพอเป็นชุดเสร็จแล้วบอกวิธีซื้อให้ด้วย หลายท่านที่ทำตามในรายการนะครับประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภกันเยอะแล้วนะครับเราจะบอกวิธีเลยซื้อที่ไหนซื้อกับใครซื้อยังไงนะครับเป็นขั้นเป็นตอนพอดูจบแล้วนะครับไปดูรายการที่3ครับโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือน ถ้าท่านมีลัคนาท่านอยู่ในนั้นจัดเต็มได้ทันทีนะครับมีโชคมีลาภกันไปแล้วใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะครับต้องใช้3อย่างนะครับวันนะครับวันที่นะไม่เอาจันทร์อังคารพุธนะวันที่ เดือน ปีเกิดปีเกิดก็ไม่เอาเป็นปีตัวนักกษัตริย์นะครับเอาเป็นปีตัวเลขเลยนะแล้วก็เวลาเกิดใช้4อย่างนะครับต้องมีเวลาเกิดด้วยเวลาเป๊ะๆผมจะผูกดวงวางลัคนาไว้ให้ฟรีเลยนะครับเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านลัคนาอะไรเสร็จแล้วท่านก็จะไปดูรายการในช่องอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับได้อย่างสนุกสนานเพราะว่ามีหลากหลายรายการมากนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะหลายท่านที่เข้ามาชมนะมีโชคมีลาภกันต่อเนื่องผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนท่านที่ยังไม่มีโชคมีลาภนะก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปนะครับในชุดแรกตรงนี้ เราเรียกว่า เป็นเลขที่ส่งกำลังเป็นภพนะเป็นภพเรือนภพในทฤษฎีทางโหราศาสตร์ตนุก็หมายถึงตัวตนนะตัวตนอย่างเงี้ยนะครับก็มีเลขอะไรกันบ้างกระดุมพระก็หมายถึงเป็นเรื่องของรายได้ประจำต่างๆนะครับให้ดูตรงที่มาร์กดาวไว้นะครับนี่ปุตตะเป็นการเสี่ยงโชคเป็นการลงทุนเป็นโครงการอะไรเงี้ยนะครับ อลิก็หมายถึงหนี้หรือไม่ก็จะเป็นเงินที่ได้มาอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราไปก่อหนี้เราก็ได้เงินกลับมาอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็จะมีโอกาสนะครับปัตตนิก็หมายถึงในเรื่องของเนี่ยเล่นหุ้นเสี่ยงโชคก็ได้นะครับนี่ปัตตนินะครับสุภะเป็นความบริบูรณ์นะครับแล้วก็ลาภะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นโชคลาภโดยเฉพาะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เวลาที่ท่านดูฝั่งนี้นะเพราะหลายท่านก็ดูกันเป็นแล้ว แคปหน้าจอเอาไว้นะครับแคปหน้าจอเอาไว้แล้วไปดูความซ้ำนะเพราะอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเลยอันนี้ก็ให้ดูกันตามนี้นะวันที่16กรกฎาคม2563นะครับเวลาประมาณ 15:55 น.นะครับ ลัคนาเนี่ยจะสถิตอยู่ที่ ตุล นะอันนี้ของวันนั้นนะครับลัคนาสถิตตุลก็จะมีดวงดาวเนี่ยอยู่อย่างนี้นะเป็นดวงดาวอยู่อย่างนี้เลยนะโดยวันนั้นนะครับตนุลักษ์ก็คือพระศุกร์พระศุกร์คือเลข6นะตนุเศษเรียกเป็นตัวตนจิตวิญญาณก็อยู่ที่พระอาทิตย์นะครับเป็นเลข1กระเสตหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับก็มีพระพุธกับพระศุกร์นะ มหาอุดมหาอุดหมายถึง OR หมายถึงมากนะครับนี่ก็เป็นพระจันทร์นะครับที่เหลือไม่มีนะครับวันนั้นเป็นวันพฤหัสกำลังวันก็คือ19 1บวก9ก็ได้10นะ10 1บวก0ก็ได้1นะอันนี้ผมสรุปไว้ให้ส่วนใครจะนำไปใช้อย่างไรค่อยๆดูตามไปนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานก่อนนะมาตรฐานณวันนั้นก่อนนะครับ คราวนี้มาดู องศาโคจรนะองศาโคจรก็มีความสำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการส่งกำลังนี่แหละดวงดาวเนี่ยมีการเคลื่อนตัวตลอดเวลานะครับพอเคลื่อนตัวเนี่ย มีจังหวะไหนที่องศา ไปตรงกันองศาไปทำมุมฉากต่อกันองศาไป ทำองศากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนี่คือองศาที่เกิดขึ้นเป็นที่มาของช่องนี้นะครับนี่ให้ท่านดูละเอียดขึ้นนะเพราะมีหลายท่านตอนนี้ติดตามรายการเราเยอะมากแล้วก็สงสัยอยากรู้สอบถามกันได้นะครับเอาองศาโคจรพระอาทิตย์นะครับอยู่ที่ 29.5 องศานี่เรียกว่าใกล้ออกแล้วนะ 29.5 นะ พระจันทร์คือ 10.27 นะ พระอังคารคือ 19.48 นะ พระพุธ 12.57 นะ พระพฤหัส 0.10 นี่คือใกล้จะออกเพราะว่าพระพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีนะครับวันที่ 17 นะอันนี้เลยเป็น 0.10 เลยนะย้ายวันที่ 17 นะถ้าเกิดว่า <coughs> วันนั้นเป็นวันที่ 16 เนี่ยก็เกือบย้ายเห็นไหมครับ 0.10 เลย พระศุกร์คือ 20.57 นะ พระเสาร์คือ 29.42 พระราหูคือ 2.58 นี่ก็ใกล้ย้ายเหมือนกันนะครับใกล้ย้าย พระเกตคือ 9.31 และก็มฤตยูอยู่ที่ 21.41 ให้ท่านดูยังไงดูกลางองศาเป็นหลักนะครับกลางองศานะตรงนี้อันนี้คือเรื่ององศาโคจรผมอธิบายแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องของโชคเข้าข้างเนี่ยเราเรียกว่าโชคเข้าข้างนะโชคเข้าข้างเป็นไงแต่ละลัคนาเริ่มเลย ลัคนาสถิตเมษอยู่ตรงนี้นะเมษจะอยู่ตรงนี้นะลัคนาสถิตเมษ เปอร์เซ็นต์สูงถึง 90% นะผมเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะมีโชคกันอย่างต่อเนื่องนะถ้าไม่ชอบเสี่ยงโชคไม่ได้เล่นเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยนะครับ เชื่อว่ากิจการการค้าหรือการเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ 90% ทีเดียวตัวเลขนะครับ14863นะ14863นะครับลัคนาสถิตพฤษภนะครับ 90% เช่นกันนะอยู่ตรงนี้นะพฤษภอยู่ตรงนี้ ลัคนาสถิตพฤษภตัวเลขนะครับ48635นะ ลัคนาสถิตเมถุน 40% ไม่ต้องตกใจนะคนอื่น ลัคนาเปอร์เซ็นต์สูงๆเท่านั้นทำไมพอถึงเราทำไมเหลือ40คือ40ก็ถูกได้นะ40ก็ถูกรางวัลที่1ได้คือโอกาสที่จะถูกอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ท่าน mix and match แล้วกันนะ 40% ตัวเลขนะครับ48763นะ ลัคนาสถิตกรกฎ 60% นะ 60% เลยนะ ตัวเลข6 7 8 4 3ฉะนั้นท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะ อย่าลืมท่านไปดูดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันเพราะว่าเวลาเราบอกเปอร์เซ็นต์ไว้ท่านก็จะได้ไปดูต่อว่าซื้อยังไงใน 40% ใน 60% เนี่ยซื้อแบบไหนซื้อยังไงมันถึงจะถูกเนี่ยเราบอกไว้อยู่ในรายการนั้นเนื่องจากว่าเราตัดเป็น3รายการเพื่อไม่ให้เวลามันนานเกินไปนะครับ ลัคนาสถิตสิงห์ 60% นะครับ4 8 5 6 3นะ ลัคนาสถิตกัน 90% นะ4 8 7 6 3นะนี่ลัคนาสถิตกันนะครับ ลัคนาสถิตตุล 60% ตัวเลขนะครับ6 8 9 3 5นะ ลัคนาสถิตพิจิก 80% นะพิจิกอยู่ตรงนี้ละนะมาตรงนี้แล้วนะ 80% 8 6 3 9 2นะอันนี้เป็นตัวเลขเปิดแนวทางที่จะส่งกำลังให้นะครับท่านดูนะ ธนู 80% นะอันนี้ก็สูงนะครับอันนี้ถือว่าสูงเลย 80% ก็4 8 7 6 3นะครับ มังกร 40% นะมังกรอยู่ตรงนี้แล้วนะอยู่ตรงนี้ <coughs> นี่จริงๆพระเสาร์ย้ายมาแล้วนะนี่พระเสาร์ต้องอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ลัคนาสถิตมังกรนะครับ 40% ตัวเลขนะ8 3 6 4 7 8 3 6 4 7นะครับลัคนาสถิตกุม 80% ตัวเลขนะ8 6 3 7 5นะ8 6 3 7 5นะครับ ลัคนาสถิตมีน 90% เลยนี่สูงมากเหมือนกันนะ8 6 4 9 3ฉะนั้นเวลาท่านดูเนี่ยนะครับทุกท่านนะครับ ให้ไปดูจากเปอร์เซ็นต์คนที่สูงสูงเป็นหลักนะ แล้วมาดูเทียบกับของเรา มีเลขอะไรที่ตรงกับเขาบ้างนะหรือท่านจับเลยคนเปอร์เซ็นต์สูงๆมีเลขอะไรสรุปออกมาแล้วมันเหลืออะไรอยู่ตรงนั้น เหลืออะไรอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็มาจับลัคนาเรา ไปดูไปกรองอีกขั้นหนึ่งว่าเอ๊ะมันเหลืออะไรอีกแล้วนั่นคือสิ่งที่ท่านจะนำไปใช้ได้โอเคไหมครับฉะนั้นนี่คือวิธีการดูนะเดี๋ยวผมจะตัดเลขให้นะจะตัดเลขให้ว่าตัวเลขเหลืออะไรบ้างแล้วท่านก็ดูเปอร์เซ็นต์สูงเปอร์เซ็นต์ของตัวเองสรุปดูกับเลขสรุปเหลืออะไรใช้ตัวนั้นโอเคไหมแล้วพอเหลือแล้วเวลาจะใช้ตัวนั้นแล้วก็ไปดูรายการดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันจะได้รู้แนวทางว่าพอเราเหลือตัวเลขแล้ว ซื้อกับใครซื้อยังไงซื้อที่ไหนให้มันถูกนะเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันเลยท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะครับทำกิจการการค้าเป็นดารานักแสดงเป็นนักการเมืองหรือรับราชการนะครับที่ต้องการชื่อเสียงเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับผมแนะนำให้บูชามหายันมนตาเก้านะนะครับเรียกว่าเป็นมหายันที่มีพุทธคุณด้านชื่อเสียงโชคลาภโภคทรัพย์เสน่ห์มหานิยมนะครับอำนาจบารมีพร้อมทั้งมีคาถากำกับยันนะครับให้สวดบูชาทุกวันสามารถสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @OpenDown ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตัดตัวเลขให้เรียบร้อยแล้วนะ หลายท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันเหมือนเดิมก็คือตอนนี้ดาวที่ส่งกำลังเนี่ยยังใกล้เคียงเดิมอยู่นะครับเหลือ3 4 5 6 7 8นะส่วน1ก็ยังมีส่งกำลังเหมือนกันนะในเปิดแนวทางที่ผมให้ไว้นะ แล้วก็2ก็ยังมีนะครับตรงนี้ท่านก็ดูเอาวิเคราะห์เอาว่ามันซ้ำตรงไหนหรือชอบอะไร เลขแทนก็ใช้ได้ก็คือมี6อยู่ก็เลยตัด9ทิ้งไปนะครับมี7อยู่ก็เลยตัด1ทิ้งไปนะครับฉะนั้นตรงนี้ท่านก็ดูกันให้ดีแล้วกันนะประเมินให้ดีว่าเราจะชอบแบบไหนก็อย่าลืมใช้ความซ้ำนะเสร็จแล้วอย่าลืมไปดูรายการดวงดาวเขย่าโชคทายฝันจะบอกแนวทางบอกวิธีการบอกขั้นตอนการซื้อให้นะครับพร้อมเลขสรุปรวมไปถึงความฝันต่างๆด้วยนะครับใครที่มีความฝันและอยากรู้ว่ามันมีความหมายอย่างไรเพราะว่าถ้าหลายท่านที่ได้ชมแล้วนะครับตอนเขย่าโชคทายฝันเนี่ยโอ้โห ตัวเลขนี่เป๊ะๆตรงๆนะเรียกว่าหลายท่านก็มาแบ่งปันกันนะครับเรียกว่าสนุกมากก็อย่าลืมนะครับไปดูกันแล้วใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกับผมนะผมมีไลฟ์สดนะครับทุกวันศุกร์ 4 โมงถึง 6 โมงนะครับในรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับแล้วก็วันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับท่านมาให้ดูโชคก็ได้นะมาดูดวงฟรีกันก็ได้มาคุยธรรมะมาคุยเรื่องโชคลาภนะครับตรวจดวงชะตากันฟรีเลยนะครับแล้วท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและผมด้วยนะครับถ้าอยากพูดคุยกันก็ไปกดเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับแล้วก็แฟนเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริดมนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ